โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้โฮจบ
ยังไม่พอ
ยังยังครับ
ยัง ตาโอ้โห
โอ้โฮ
มันเถื่อนมากเลยครับน้องเท็ดดี้
<chuckles> ก็
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยวนะ
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวโอ้โห
โอ้โฮ
สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมะพรนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Movie Doc หนังหมอไม่ใช่
หนังหมาครับผมเย้
โอเค เย้
โอ้โฮ
ก็อยู่กับผมนะครับหมอตังแล้วก็น้องโปรดิวเซอร์นะครับน้องเท็ดดี้นะครับ
เท็ดดี้ครับสวัสดีครับ
น้องเท็ดดี้เช่นเดิมนะครับคนดีคนเดิมแล้วก็วันนี้ก็จะแตกต่างจากเทปเดิมอีกเพราะว่าวันนี้เท็ดดี้ก็จะมีไฟเข้าหน้าอะไรเต็มๆแล้วก็จะหล่อขึ้นละพี่ว่าครั้งหน้าน้องเท็ดดี้อาจจะได้มานั่งกับพี่แล้วแบบออกกล้องหลักไปเลย
ใช่ <laughs> <chuckles> แล้วเดี๋ยวให้พี่แบบมาเป็นกลมๆเล็กๆแบบผมบ้าง
อ๋อให้พี่ไปเป็นกลมๆบ้าง
ใช่
โอเค
<chuckles>
งั้นพี่ขออนุญาตทำบทบาทตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ผลงานไม่ดีเดี๋ยวพี่ต้องโดนไปเป็นแบบนั้นอะไรแบบนี้นะ
โอเคครับ โอเคครับผม
อ้าวแต่วันนี้ครับ Movie Doc ของเราวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาแบ่งปันเพื่อนๆหรือว่าสิ่งที่น้องเท็ดดี้จะเตรียมมาให้พี่เนี่ย reaction คืออะไรอะ
วันนี้ผมเอาอนิเมะมาเลยครับเอาการ์ตูนมาฉากโหดๆอะไรเนี่ยมาให้พี่แบบว่า reaction ดูครับ
จากตอนแรกเราเป็นอะไรนะเกี่ยวกับ
ตอนแรกเป็นแบบ
หมอ
ใช่ครับ
ยังหมอยังเกี่ยวกับอาชีพพี่อยู่นะ
<chuckles> ใช่
อันที่สองนี่เริ่มเป็นภาพยนตร์อินเดีย
เป็นอินเดียแล้วก็อันนี้
อันที่สามนี่ฉีกเลย
การ์ตูนเลยครับ
อนิเมะเหรอแล้วมีเรื่องอะไรไหมเป็นเรื่องอะไรโดยตรงไหมฮะหรือว่า
ใช่ เรียกว่าแบบคัดมาเฉพาะเน้นๆที่มันโหดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาเลยยำหนังจี้อีกแล้ว
ใช่เอาหนังที่
ยำหนังจี้อีกแล้วนะครับอยากจะรู้เหมือนกันครับว่าอนิเมะในโลกของเราเนี่ยมันจะโหดได้ถึงขั้นไหนเนาะ
โอ้โฮบอกเลยว่าวันนี้คือคัดมาเน้นๆใช่ <chuckles> ใช่ครับผม
มันต้องมีเซ็นเซอร์ด้วยเหรอ มันต้องอาจจะต้องมีเซ็นเซอร์ด้วยนะพี่ว่านะดังนั้นนะครับซีนแต่ละซีนจะเป็นยังไงสิ่งที่น้องเท็ดดี้นะครับเตรียมตัวให้ต่างแล้วก็เพื่อนๆจะมีอะไรบ้างแล้วเราจะ reaction ด้วยความรู้อะไรบ้างหรือบางทีจบคลิปอาจจะไม่ได้ความรู้อะไรกันเลยได้เนาะ
<chuckles> ครับผม
ดังนั้นหากคุณพร้อมแล้วนะครับ
น้องพร้อมยัง พร้อมนะครับ พร้อมยังครับน้องตากล้องพร้อมยัง พร้อมยังครับ ลงวิ่งไปถามเพื่อนด้านล่างพร้อมยัง <laughs> ล้อเล่นนะครับ
ดังนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย
ไปเลยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้โฮ เปิดมาก็
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่เดี๋ยวนะ
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันตั้งตัวโอ้โห
โอ้โฮ หัวหลุดไปแล้ว
เดี๋ยว คือซีนอะไรเงี้ยน้องควรเอาไปใส่ช่วงกลางๆอะไรหรือว่าท้ายๆหรือเปล่าฮะ
เขาเรียกว่าแบบเหมือนดูหนังตอนแรกอะไรเงี้ยฉากเปิดมันต้องแบบดูดคนดูอะไรเงี้ย
นี่ดูดมาก
ใช่
เดี๋ยวนะเท่าที่พี่จำความได้จากเมื่อกี้นะอันนี้พี่ไม่มีโอกาสดูซ้ำใช่ไหมเท่าที่จำได้แต่เกียเป็นเหมือนว่าเหมือนเด็กผู้หญิงกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเหมือนมีกระสุนปืนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ทะลุผ่านร่างของเธอนะครับ
อืม ใช่
โดนขาและที่สำคัญโดนหัวกระจุยอะไรไปหมดเลย
หัวโดน ระเบิดเลยทีเดียว
โอ้โหก็แน่นอนนะครับว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นบาดแผลหรือว่าการตายที่เกิดจากการช็อตบูนเนาะ
อืม
การตายจากการโดนยิงและดูรู้สึกว่ากระสุนในเรื่องเนี่ยรุนแรงมากนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ได้ดูเหมือนกระสุนปืนพกแบบธรรมดา อาจจะออกมาจากปืนพวกแนวปืนสงครามอ่ะ <laughs> พี่บอกเลย
ใช่ มันยิงทีแบบร่างแบบเป็นรูพรุนเลย
ใช่หรือว่าถ้าในอนิเมะพี่ไม่รู้ว่าอนิเมะเรื่องอะไรนะแต่อาจจะยิงจากหุ่นยนต์อะไรแบบเนี้ยเพราะดูกระสุนมันมีพลัง
อืม อืมอาใช่ครับ
kinetic พลังการทำลายล้างมันสูงมากเหมือนจะโดนเข้าที่อกด้วยเนาะกระสุนนะครับทะลุอกด้านขวาเนาะด้านขวาก็มีอะไรมีปอด
ใช่ มีปอดครับ
นะครับก็อาจจะเป็น pneumothorax นะครับปอดรั่วหรือว่า
ครับผม
hemothorax ปอดแบบชุ่มไปด้วยเลือดเลือดออกในปอด
อืม
ทะลุอกซ้ายมานี่โดนอะไร
โดนหัวใจครับ
เนาะมีหัวใจด้วยนะครับมีทั้งปอดทั้งหัวใจแน่นอนในหัวใจก็ฟังก์ชันบีบตัวทำงานไม่ได้ก็ว่ากันไปเหมือนโดนขาขาขาดเลยนะแปลว่ากระสุนนี่ต้องใหญ่แรง
อืม ครับผม ใช่ครับ
kinetic ต้องเยอะการควงต้องเยอะพลังการทำลายล้างต้องสูงเพราะว่ายิงปุ๊บขาขาดเลยอ่ะ
อืม ใช่
คือพี่ยังเห็นเหมือนมีฉากกระดูกมันโผล่มาด้วย
ใช่ๆเหมือนมีกระดูกแง่งๆมาสองแง่งอะไรอย่างเงี้ยผมเห็น
สองแง่งนั้นรู้ไหมคืออะไรฮะ
ใช่ ไม่รู้ครับ
เอ้ยทำไมไม่รู้อ่ะ
ผมคืนครูไปหมดแล้วเรื่องความรู้อะไรพวกนี้
โอ้ โหจริงเหรอตอนม.ปลายเราเรียนชื่อกระดูกเลยเหรอ
<laughs>
คือไอ้กระดูก2อันนั้นนะครับเป็นกระดูกของขาเนาะตรงช่วงหน้าแข้งอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีอยู่2อันที่ประกอบกัน
ครับ ครับผม
อันใหญ่จะเรียกว่า tibia อันเล็กเรียกว่า fibula
อืม ครับ
ก็หักเลยอ่ะขาดโดนกล้ามเนื้อฉีกขาดเอ็นตรงนั้นน่ะเอ็นร้อยหวายตรงนั้นน่ะ
อืม
ชื่ออะไรชื่ออะไรเพราะว่าเราเคยทำรายการเทพมันเป็นเหมือนชื่อเทพองค์หนึ่งที่โดนธนูปักตรงนั้น
อุ๊ย เฮ้ย Achilles เหรอครับ
yes Achilles tendon
อ๋อ
โดน Achilles tendon เอ็นร้อยหวายอะไรฉีกกระชากหายหมดและสุดท้ายโดนยิงกับ
อืม ยิงเข้านี่
กลางหน้าผาก สมองระเบิดอะไรกระจุยเนาะก็มันก็เป็นแรงครับจากกระสุนเป็นบาดแผลจากกระสุนซึ่งอันนี้จะเอาความเห็นพี่ไหมว่ารอดหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อืม ครับ โอ้ ผมคงไม่ต้องขอครับ
เอาไม่เอาเนาะโอเคโอเคซึ่งพี่ว่าก็น่าจะไม่รอดนะครับ
ครับ
ดังนั้นไปฉากต่อไปกันดีกว่านะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้โฮจบ
โอ้ย
โอ้โฮ้
โอ ย โอ้
อื้อฮือโอ้โฮออกมา
โบ๊ะออกมานะครับ
<chuckles>
เขาเรียกว่าเอากรรไกรแทงเข้าไปในลูกตา
กรรไกรแทง ใช่ครับ
แล้วก็มีการหยุ่นออกมาด้วย
ใช่ <chuckles> แบบดึงออกมา
กระชากออกมาด้วยซึ่งในฉากนี้ครับตอนแรกพี่เหมือนเห็นตัดลิ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตัดลิ้นด้วยนะครับซึ่งตัดลิ้นเนี่ยจะว่าไปมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดสาเหตุการตายแต่มันทำให้เกิดสาเหตุการเสียเลือดมากอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ที่บาดเจ็บเนี่ยพี่ว่าที่ลูกตานะ
อืม อืมครับผม ครับ
การได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันน่าจะเป็น penetrating to eyeball เหมือนมีของแหลมคมอะไรบางอย่างทิ่มเข้าไปในลูกตาซึ่งอาจจะทำให้ลูกตาได้รับบาดเจ็บซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยแทงเข้าไปแล้วก็ย้ำเข้าไปลึกพอสมควรนะครับก็น่าจะทำให้เกิด
อืม
blindness ได้เหมือนกันนะ
อืมครับ
คือตาบอดเลยครับ
ตาบอด
นอกจากอาการเจ็บตาบอด นู่นนี่แล้วนะครับที่จริงถ้ากระแทกแรงเข้าไปอีกเชื่อไหมว่าในเบ้าลูกตาของเราเนี่ยนะครับส่วน orbital อะไรตรงนี้นะครับด้านหลังเบ้าลูกตาน้องเทสว่ามันมีอะไรอยู่
อืมมีสมองอยู่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับคือมันก็จะมีกระดูกรองรับนะครับแต่มันก็ถ้าทะลุไปไกลเนี่ยมันก็สามารถจะเข้าไปทำลายโดนสมองอะไรได้ด้วยเนาะของมีคมอะไรพวกนี้นะครับดังนั้น
อืม
penetrating eyeball ครั้งนี้ก็น่ากลัวมากๆแล้วก็ มีกระชากออกมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเห็นมีกล้ามเนื้อด้วยเนาะ
ใช่ๆมันมีสายอะไรติดมาด้วย
ใช่ใช่ให้ทายว่ากล้ามเนื้อลูกตาเรามีกี่มัด
ผมว่าน่าจะมีสักแบบว่าข้างบนข้างล่างซ้ายขวาสี่ครับ
4 เนาะอันนี้ที่จริงมันก็ถูกต้องนะครับแต่มันขอมีมากกว่านั้นมันจะมีประมาณ6มัด
สี่ อ๋อ อ๋อมีหก
นะครับข้างละ6มัดใช้ในการยืดในการเลี้ยงในการดึงทึงไปมาอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะเห็นมีกล้ามเนื้อด้วยซึ่งอาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดในชื่อกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับนะ
ครับ อือฮึ ครับผม
แต่เดี๋ยวขึ้น anatomy มาตรงนี้เผื่อใครอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาโอเคไหม
ได้ครับ ครับผมโอเคครับแล้วโอ้โฮเห็นจบเข้ามาขนาดนี้พี่ว่าตายไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย
ตายไหมเหรอการจะทำให้ตายได้เราก็ต้องไปดูสาเหตุเนาะว่า
ครับ
มันบาดเจ็บเป็น localize อะอย่างเช่นโดนตัดลิ้นโดนแทงที่ลูกตาที่จริงยังไม่ถึงขั้น
อืม
mortality ได้หรือว่าถึงแก่ชีวิตได้เนาะแต่ถ้าสมมติดึงลูกตาออกมาตัด
ครับ
ทิ่มเข้าไปตรงนั้นอ่ะมันโดนทะลุสมอง
อื
อะไรแบบนี้มันก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับเนื้อสมองเลือดออกนู่นนี่ถ้าปล่อยไว้ไม่ได้รับการรักษาปล่อยไปนานๆก็อาจจะเสียชีวิตแต่ถ้าโดนแค่ลูกตาโดนแค่ตัดลิ้นอันเนี้ยนะครับน่าจะไม่ถึงขั้นตายนะสำหรับพี่ต้องมี
ม
execution ใหม่อะที่มันแบบต้องถึงสมองเอยหรือลิ้นตัดไว้ปล่อยให้เลือดไหลไม่หยุดจนช็อก
อ๋อ
hypovolemic shock ตาย
ครับ
ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีก็มีสิทธิ์ตายได้นะครับแต่
อืม
อันเนี้ยไม่น่าตายทันทีสำหรับพี่นะพี่ว่าไม่น่าตายทันทีครับ
อื้อฮือ
อะไรกัน
<chuckles> โอ๊ย จริง <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โฮ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮแล้ว หัวเราะ <chuckles> หัวเราะด้วย
อ้าวนะเห็นเพื่อนไม่ไปช่วยเพื่อน
<laughs>
หัวเราะชอบใจ
อื้อฮือ
สำหรับฉากนี้เหมือนเขาเอามีดตั้งกับกำแพงเนาะ
ครับผม
แล้วก็เอาคอตัวเองเข้าไป สับไปเรื่อยสับไปเรื่อยแล้วก็เลือดก็กระเฉาะออกมาเรื่อยๆนะ
สุบ อืมครับผม
คือพี่ไม่แน่ใจนะว่าฉากนี้มันเอามีดแทงบริเวณด้านข้างของกะโหลกหรือคอแต่ถ้าเลือดออกเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นคอมากกว่า
อืมๆ อืมน่าจะเป็นคอ
เนาะได้รับบาดเจ็บบริเวณลำคอนะครับแล้วก็แทงหลายจึกเหมือนกัน
ครับผม ใช่
ทีเนี้ยบริเวณคอของเรานะครับแน่นอนมันเป็นจุดที่เซนซิทีฟมากมันเป็นจุดที่รวมสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เยอะแยะมากมายแล้วก็การได้รับบาดเจ็บตรงคอเวลาเราจะรักษาคนไข้เราจะต้องดูพิจารณาว่าเฮ้ยมันจะไปโดนสิ่งสำคัญอะไรบ้างคอเราจะแบ่งเป็น3โซน
ครับ อืมครับ
นะครับจะเป็นโซนที่1โซนที่2โซนที่3นะครับโซนที่1นี้ก็จะเริ่มจากข้างล่างไล่ขึ้นไปด้านบน
อืม
นะครับทีเนี้ยในอนิเมะฉากเนี้ยพี่ว่าคอที่ได้รับบาดเจ็บน่าจะเป็นโซน2หรือว่าโซน3ขึ้นไป
อืมครับผม
เนาะซึ่งในโซน2โซน3มีอะไรที่น่าสนใจบ้างน้องเท็ดดี้ว่าตรงเนี้ยมีอะไรบ้างเนี่ยช่วงลำคอเราประมาณเนี้ยแทงเข้าด้านข้างเนี่ย
แถวนี้เหรอครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยซัดเข้าไปตรงเนี้ย
โอ้โฮ
บึ๊บเข้าไปตรงเนี้ย
ก็มันก็คงก็ต้องโดนพวกหลอดอาหารอะไรพวกนี้เปล่าครับ
โดนอะไร หลอดอาหาร
<laughs>
โอเคอันที่จริงมันก็โดนหลอดอาหารก็ได้แต่เราจะกังวลมากกว่าเลือดมันกระเฉาะมันต้องโดน เส้น
เส้น เส้นอะไรครับ
เลือด
อ๋อ
โอ้เรานี่สุดยอดเลย มันอาจจะโดนเส้นเลือดนะครับซึ่งเส้นเลือดตรงนี้ของเราอ่ะ
เรียกว่า ครับผม
น้องเท็ดดี้เชื่อไหมว่ามันมีเส้นเลือดทั้งแดงทั้งดำขึ้นไปเลี้ยงสมองขึ้นเลี้ยงใบหน้าของเราขึ้นเลี้ยงกระดูกสันหลังอะไรตรงคอเราอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ครับผม
ถ้าเป็นเส้นเลือดแดงแทงไปเนี่ยเลือดกระฉอกมาสีแดงพุ่งจู๊ดจ๊าดแรงดันมันสูงอะไรแบบนี้มันคือเป็น common carotid artery นะ
อืม
แต่ถ้าไปโดนหลอดเลือดดำเป็นหลอดเลือดเสียใช่ไหม
ครับ
เลือดออกมาอาจจะไม่ได้พุ่งปูดป๊าดแต่ก็จะเป็นเลือดสีแบบเข้มๆเนาะออกดำๆอะไรเงี้ยที่จริงมันจะเป็นแดงนะแต่มันแบบแดงคล้ำๆเพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนแล้วในหลอดเลือดดำนะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นพวก
อืม ครับผม
jugular vein นะก็จะเป็นหลอดเลือดดำเรียกว่า
อืม
jugular vein เนี่ยมันน่าจะโดนหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำแน่ๆครับแทงเข้าไปประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่น้องเท็ดดี้บอกเฮ้ยมันจะโดนหลอดอาหารไหมครับมีสิทธิ์โดนได้เนาะเขาเรียกว่า
อา
esophagus ก็อยู่ตรงลำคอนี่แหละหรือว่าอาจจะไปโดนเทเคลียเขาเรียกว่าหลอดลมก็โดนได้โดน
ครับ
larynx กล่องเสียงก็โดนได้เนี่ยบริเวณเนี่ยมีเหมือนกันหมดหรือว่าจะโดนเส้นประสาทโอ้แต่เส้นประสาทมันจะมีเส้นเล็กนะเนาะ
ครับ
แต่ถามหน่อยว่าแทงเข้าไปย้ำๆย้ำๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันก็มีสิทธิ์ได้รับความเสียหายเนาะเส้นประสาทคู่ที่10ที่11ที่12อ่ะอาจจะโดนได้หมดเลยตายไหมอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม โอ้โฮถ้าผมเดาผมว่าก็น่าจะตายนะครับ
เนาะ
ครับ
ตายแน่นอนครับโดนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แทงย้ำๆไปหลายครั้งยิ่งถ้าโดน
ใช่
common carotid เส้นเลือดใหญ่ที่มันจะต้องไปเลี้ยงสมองด้วยเนี่ยถ้ามันขาดเลือดมันไหลออกยังไงก็มีสิทธิ์เสี่ยงชีวิตสูงตายสูงเลยครับสำหรับฉากนี้นะ
อืม ครับผมงั้นก็อย่าไปทำตาม
มันไม่น่ามีใครนะ <laughs> มีแต่เราเนี่ยเอามาให้พี่ดูเนี่ย
<laughs> ครับผม
มาแนวผู้หญิงบ้างเนาะ
อืม น่ารัก
น่ารักน่ารักบ้าง
ๆอุ๊ย โอ้โหหวด
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
<chuckles>
ทุบเข้าไปที่กะโหลก
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะฮะ
อื้อฮือ
โอ้โห นี่คือคุณเคยดูป่ะเนี่ย
อันนี้ผมไม่เคยดู <chuckles> เรียกว่าสรรหาแบบ
อ๋อแล้วคุณไปคัดเลือกมา คัดสรรดีกว่าคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ
หาใช่ ใช่ชั้นเลิศเอาแบบ
เพื่อให้คุณผู้ชมอร่อยที่สุด
ใช่ครับผม <chuckles>
คือในฉากนี้นะครับมันเท่าที่จำได้มันก็คือเหมือนต่อสู้กันใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนคนคนหนึ่งตกไปอีกคนก็เอาไม้เบสบอลเหวี่ยงเข้าไปฟาดบริเวณด้านหลัง
อืม ใช่ ฟาด ใช่ครับ
จนหน้าก็ไปกระแทกกับอะไรสักอย่างด้วย
กระแทกแบบ ติดเลย <chuckles>
คือมันโหดร้ายมากเลยนะครับ
ครับผม
เอาทีละอย่างแล้วกันเนาะนะฮะ
โอเคครับ
การที่โดนอะไรบางอย่างครับกระแทกบนบริเวณกะโหลกด้านหลังเนี่ยเราก็จะเป็นแบบ blunt force trauma to skull นะก็คือโดนบริเวณกะโหลกอะ
อืม
skull ตรงนี้มันจะเกิดอะไรได้บ้างแน่นอนหนึ่งคือ skull fracture กะโหลกด้านหลังแตกทีนี้การแตกของกะโหลกเนี่ยที่จริงมันจะมี type เนาะอาจจะเป็น3 type อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแตกแค่เป็นแบบแตกร้าว แต่ถ้าโดนฟาดขนาดนี้มันน่าจะแตกจนเกิด
อืม
depress บุบยุบลงไป
ครับ
แล้วก็น่าจะส่งผลไปถึง brain trauma เลยเข้าไปถึงเนื้อสมองเลย
อืม
สมองการถูกทุบขนาดนั้นนะครับมันอาจจะเกิดการ Concussion การสั่น หรือ contusion สมองได้รับฟกช้ำ
ครับผม
หรือลามไปถึงขั้นที่สมองอาจจะมีเลือดคั่งเพราะว่ามันโดนทุบแรงมากอะที่พี่เห็นนะครับ
ใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นทั้ง hematoma เกิดเลือดคั่งก้อนเลือดหรือ hemorrhage เลือดออกในสมองเป็นได้หมดเลยโดนแรงขนาดนี้สุดท้ายก็ต้องไปทำ CT สแกนดูครับว่า
อืม
เฮ้ยมันเลือดออกตรงไหนบ้างจะออกใต้เยื่อหุ้มอาจจะเป็น subarachnoid hemorrhage
อืมครับผม
หรือไปออกตรงไหนก็ว่ากันอันนี้ก็จะต้องไปใช้ imaging CT สแกนของทางการแพทย์ในการดูแต่นอกจากมันโดนฟาดตรงนี้แล้วนะฮะ
โอเคครับ อืม
หน้าเขาก็เละเหมือนกัน
น่า <chuckles>
หน้าเละตรงหน้าเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีกระดูกนะเขาจะเรียกว่าเป็น
ยูกิ
facial bone นะครับ
ครับ
ใหญ่ๆเลยซึ่งกระดูกตรงบริเวณใบหน้าของเราบางทีครับด้านในมันไม่ใช่เป็นกระดูกตันๆนะมันจะมีรูกลวง
อืม
บางทีถ้ามันโดนทุบโดนอะไรมันก็ยุบลงไปได้
ครับ
อาจจะทำลายเนื้อเยื่อเส้นเลือด เส้นประสาทที่มาเลี้ยงได้อะไรแบบนี้
อืม
ดังนั้นก็มันน่าจะไปตั้งแต่โดนทุบตรงด้านหลังแล้วนะครับ
ใช่ครับ
และที่สำคัญโดนทุบด้านหลังตรงนี้บางทีการถูกทุบแบบโยกอย่างนี้เลยนะมันมีผลต่อกระดูกสันหลังคอใช่เขาเรียกกระดูกสันหลังช่วงคอเขาเรียกว่า
คออืม
cervical spine โดนทุบปุ๊บโยกอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเกิดการหักบิดเบี้ยวอะไรแบบนี้ได้ก็ทำลายเส้นประสาทบริเวณไขสันหลังได้ด้วย
ครับผม
ดังนั้นคนคนนี้ก็รอดยาก
ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดครับรอดยากอะไรแบบเนี้ยนะ
<laughs> ครับผม
เท็ดดี้ไปตามดูด้วยนะว่าฉากต่อไปน้องเขารอดหรือเปล่าเผื่อเขาอาจจะรอดก็ได้
ได้ครับผมโอ้โฮ
โอเค
ครับผม
กอดกันสักหน่อย
อื้อฮือ
<laughs> อะไรครับเนี่ยอ๋อโดนกั
กัดเข้าไป <chuckles>
ดเข้าไปเขาเรียกว่าหมับเข้าให้
โอ้
โอ้โห
ตายไปแล้ว
ตายเลย ตายเลย
โอ้
ก็ที่จริงฉากนี้มันก็ยังวนเวียนอยู่เรื่องคอนะที่จริงตะกี้มันมีฉากหนึ่งแล้วที่มีดไปโดนคออันนี้คือเหมือนคนกัด
ครับผม กัดเข้าไป
ใช่ไหมกัดไปที่คอแล้วหมายถึงว่าในเรื่องนี้เขาเป็นแวมไพร์เหรอครับหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าอยากจะกัดซะอย่างนั้นก็ไม่รู้ด้วย
เขาอาจ <chuckles> อาจจะใช่ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันกัดไปทำไมนะฮะแต่สุดท้ายสมมุติเขาเป็นแวมไพร์แล้วกันนะเขาอาจจะอยากดูดเลือดหรือกัดนะครับซึ่งในคออย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะมี
ไม่รู้เหมือนกันครับใช่ ครับ อา
structure มีโครงสร้างสำคัญต่อการมีชีวิตอยู่เยอะแล้วก็เขากัดด้านไหนเขากัดด้านซ้ายนะ
โอเคครับ
ด้านซ้ายแปลว่าหัวใจอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
หัวใจเราอยู่ด้านไหน
อยู่ด้านซ้ายครับ
อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมครับเนาะหัวใจมันก็ปั๊มเลือดขึ้นไปเลยหลอดเลือดขึ้นวิ่งขึ้นไปแตกแขนงขึ้นไปทีนี้โดนกัดไปตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมเลือดมันพุ่งขนาดนี้แปลว่ามันต้องไปโดนหลอดเลือด
หลอดเลือดแดงครับ
หลอดเลือดแดงเนาะหลอดเลือดแดงชื่อว่า
ครับผม
common
Common
carotid
<laughs> โอเคครับ
นะ artery นะครับหรือว่าถ้าสูงขึ้นไปหน่อยอาจจะแบ่งเป็น
โอ้ย
internal กับ external เป็นเส้นด้านนอกกับเส้นด้านในอะไรก็ว่ากันไปแต่เราคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ
อืม ครับผม
แต่การกัดและเลือดกระฉูดขนาดนี้ยังไงอ่ะพี่ว่ามันต้องโดนหลอดเลือดแดงแล้วถ้าให้เลือกนะเวลาแวมไพร์จะกินเลือดเนี่ยเขาต้องกินเลือดที่มีออกซิเจน
ใช่ครับผม
เขาคงไม่ไปดูดหลอดเลือดดำนะหลอดเลือดดำมันเป็นเลือดเสียของร่างกาย
ครับ
ถ้าเขาอยากจะกินเลือดที่มันมีออกซิเจน มันก็จะต้องดูดหลอดเลือดแดงแบบนี้เลือดมาเลยโอ้โหพุ่งออกมาเยอะแยะมากมายเลยแต่ความรุนแรงของฟันกัดเข้าไปนะครับกับมีดเนี่ยเทียบกันไม่ได้นะเพราะฟันกัดอย่างน้อยมันก็อาจจะไม่ได้ทำลายลึก
อืม อืมครับผม
อาจจะไม่ได้มีอะไรคมลึกเข้าไปโดนอวัยวะภายในอาจจะโดนผิวด้านนอกหลอดเลือดด้านนอกอ๋อที่จริงมันจะมีพวก vertebral artery หลอดเลือดที่เลี้ยงกระดูกสันหลังอะไรว่ากันไปนะครับแต่เนี่ยน่าจะกัดได้ไม่เท่ากับมีดแทงแหละ
อืม
แต่อีกหนึ่งอย่างที่เรา concern สมมติถ้าเจอคนโดนกัดคอมาอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เป็นแผลเวอะหวะมันสามารถเอาส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาสิ่งที่เราต้องกังวลอีกอย่างคือเรื่องการติดเชื้อเพราะปากของคนเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าในเรื่องนี้เป็นแวมไพร์ปากของมนุษย์เราเนี่ยที่จริงเขาบอกว่ามีแบคทีเรียหรือว่าความสกปรกมากกว่าสุนัขอีกนะครับ
โอ้โฮ
น้องเท็ดดี้ทราบไหม
มันมากกว่าได้ไงครับเราแปรงฟันทุกวัน
ใช่ครับมีแบค <laughs> แปรงฟันทุกวันแต่เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เราเนี่ยจะเป็นระบบนิเวศให้กับแบคทีเรียอยู่ซึ่งในปากเราเนี่ยอันตรายมากดังนั้นเวลาคนไข้มาด้วยอาจจะถูกกัดถูกเพื่อนกัดนู่นนี่ที่จริงเราก็ต้องฉีดวัคซีนพวกบาดทะยักอะไรเหมือนกันเพราะในปากของเราอันตรายแล้วก็สกปรกสุดๆดังนั้นอย่าไปหาทำกันนะครับไปกัดกันเล่นแล้วก็จะเข้าเนื้อนี่ก็ต้องไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับ ครับผม <chuckles>
ปากเราอันตรายมากดังนั้นโดนกัดคอเนี่ยก็ต้องระแวดระวังเรื่องการติดเชื้อถ้ารอดนะถ้าในฉากนี้เขารอดแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าผ่าตัดอะไรสำเร็จก็ต้องระวังเรื่องการติดเชื้อแทรกซ้อนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ครับผม
ครับ โอ้โหโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
โอ้โฮ
อะไร
<chuckles>
เลื่อยขา
เลื่อย โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะฮะนี่โอ้โห ไส้ทะลัก
ใช่
ยังไม่พอ
ยังยังครับ
ยัง ตาโอ้โห
โอ้โฮ
มันเถื่อนมากเลยครับน้องเท็ดดี้
<chuckles>
คุณไปเสพสื่ออะไรแบบนี้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาเรียกว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง <chuckles>
มันก็เป็น category หนึ่งที่เฮ้ยเราดูแล้วมันก็อาจจะได้อะไรบางอย่างเหมือนเราดูหนังสยองขวัญ
ใช่ครับ
ก็ได้ความตื่นเต้นอะไรหลังเนาะแต่ในฉากเนี้ยก็โอ้โหมันโดนหลายอย่างเหลือเกินนะครับตัวละครของเราโดนตัดขาก่อนแล้วเนาะ
ใช่ครับผม อืม ครับ
โดนตัดขาเนี่ยในภาษาทางการแพทย์เราน่าจะเรียกว่าเป็น bilateral lower limb amputation การตัดขานะครับอันที่จริงแล้วอ่ะในทางการแพทย์เราเนี่ยก็มีการรักษาโดยการตัดขานะเคยได้ยินไหมคนเบาหวานต้องตัดขาครับ
ครับผม อาเคยครับผม
เนาะ
อา
ซึ่งการตัดขาในทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีอยู่2แบบคือเขาก็จะพิจารณาจากหัวเข่าครับว่าเฮ้ยตัด ก่อนถึงเข่าหรือตัดหลังเข่ามาแล้วถ้าในฉากเนี่ยมันโดนตัดเนาะ
อืม ใช่ครับผม
ก่อนหัวเข่าเนาะใช่ไหมฮะตรงหน้าแข้ง
ใช่อยู่ข้างใต้ ใช่ครับผม
อันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็น BKA ก็คือ
BK
below knee amputation
อ๋อโอเคครับข้างใต้
คือตัด ข้างใต้เข่าอะไรแบบนี้นะครับการแพทย์เราอ่ะตอนตัดเราอยู่ในวิธีการเขาเรียกว่าอยู่ในห้องผ่าตัดนะครับใช้วิธีที่ถูกต้อง
ครับผม อืม ครับ
ดมยาสลบอะไรก็ว่านไปแล้วก็ต้องเหลือพื้นที่มาเย็บปิดให้เป็นสตัมป์ เอาผิวหนังเอามาครอบพูดง่ายๆครับคือการที่เราตัดขาคนไข้เนี่ยเราจะต้องคำนึงว่าเดี๋ยวคนไข้จะต้องเก็บรักษาต้นตอนั่นนะครับไว้ใส่กับขาเทียมได้ไงดังนั้นเราต้องเลยเผื่อหนังเผื่ออะไรไว้เย็บทำเป็นสตัมป์ได้นะครับแต่ในอันนี้มันตัดเพื่อ
อืม อืม
อาจจะอยากฆาตกรรมหรือว่าอะไรมันค่อนข้างโหดร้ายนะฮะมันก็
ใช่ ครับ
ตัดอะไรอย่างนั้นเลยนะครับมันก็น่าจะโดนกระดูกนะครับ
อืม
tibia fibula เหมือนกันเป็นกระดูกหน้าแข้งเนาะ
ครับ
โดนหลอดเลือดอะไรเส้นเอ็นอะไรไปหมดนะครับนอกจากนั้นอีกฉากคือผ่าอกเลยเนาะ
อื้อฮือไส้ออกมานี่แบบอื้อฮือ
ใช่ครับ ที่จริงอ่ะ คนเรามีกล้ามท้องเนาะแต่มันก็ไม่สามารถจะทนทาน
ครับ ไม่น่าจะทนได้ครับเลื่อยขนาดนี้
เลื่อยไฟฟ้าอะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วที่สำคัญคือเราผ่านไปทั้งผิวหนังชั้นกล้ามท้องชั้นอะไรต่างๆนานาที่จริงอ่ะอวัยวะที่อยู่ในท้องมีอะไรบ้างดีกว่าถามน้องเท็ดดี้ดู
ครับ โอ้โฮ
มีอะไรบ้างตรงนี้สมมติผ่าตรงกลางอย่างเงี้ยมันจะได้รับการกระทบกระเทือนถึงอะไรบ้าง
ก็มี ตรงนี้ ผมว่ามันก็ต้องอาจจะโดนปอดได้โดนหัวใจไส้อะไรพวกนี้
อันนั้นก็อาจจะฮะแต่อันนั้นอยู่ในทรวงอกมันจะมีเขาเรียกว่าซี่โครงป้องกันแต่ตรงไม่มีซี่โครงป้องกันลงมาเนี่ยฮะตั้งแต่ลิ้นปี่ลงมาเนี่ยมันอาจจะโดนอะไร
ครับ อืม โอ้โฮ
stomach
ครับ
โดนกระเพาะอาหารเนาะแล้วก็โดนลำไส้เต็มๆเลยทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่และที่สำคัญมันอาจจะไปโดนหลอดเลือดตรงกลางตรงนี้มันเป็นหลอดเลือดแดงที่วิ่งลงมาเลี้ยงลำไส้ส่วนทางด้านแบบช่องท้องของเราก็คือเป็น
อืม อืม
descending aorta อะไรแบบเนี้ยถ้าโดนหลอดเลือดนั้นไปนี่ก็เลือดพุ่งกระฉูดครับแล้วก็ในซีนที่เราเห็นคือโหมันเอาออกมาหมดเลยทั้งไส้ทั้งอะไรแบบนี้ดังนั้นก็รอดยากมากๆนะ
ใช่ ครับ
การที่จะไปซ่อมแซมนี่ต้องใช้เวลานานมากถ้าส่งโรงพยาบาลทันก็ต้องไปวัดดวงไงทีนะครับว่าโดนหลอดเลือดสำคัญไหมเลือดออกไปหรือยังโอ้โหแต่การผ่าตัดช่องท้องเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาแล้วก็เราต้องกังวลว่าในลำไส้มีอะไร
อืม มีอะไรครับ
อุจจาระ
อ๋ออ๋อมันอาจจะ
เป็นสิ่งสกปรกใช่ไหมถ้ามันฉีกขาดใช่มันออกมาปะปนกับช่องท้องมันก็อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนมันเลยการเป็นการผ่าตัดที่ยากมากๆนะครับแล้วก็นอกจากเขาตัดขาผ่าท้องแล้วตัดคอด้วยโอ้กลัวไม่เสียชีวิตนะฮะ
มาติดเชื้ออะไรพวกนี้ครับ อืม ครับผม ตัดคอด้วย ครับผม
ตัดคอเนี่ยภาษาทางการแพทย์แบบนี้การตัดแบบนี้เราเรียกว่า decapitate นะ ตัดคอแบบนี้แน่นอนว่าเราบอกไปแล้วว่าในคอมันมี
ครับ
structure สำคัญเยอะแยะมากมาย
อืม
มันก็หายหมดเลยครับ
ครับผม
หลอดเลือดเอยท่อทางเดินหายใจ esophagus หลอดอาหารเนาะหลอดลมเส้นประสาทเส้นเลือดกล้ามเนื้อไปเบิดนะฮะไปหมด
อืม เออหายหมดสมองเสมออะไรไม่มี
ไม่ใช่ครับกระดูกสันหลังโดนตัดออกไปหมดดังนั้นพี่ต้องบอกไหมว่ารอดหรือเปล่า
โอ้โฮไม่ต้องหรอกครับขนาดนี้
ไม่ต้องเนาะฉากนี้ก็ไม่ต้องเหมือนกันดังนั้น
ครับผม
ต้องแสดงความเสียใจกับเขาเรียกว่าตัวละครในฉากนี้ด้วยซึ่งมันโดนฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมทีเดียวเชียวนะฮะ
ครับผม
โอ้โหโอ้โหอะไรกันครับ โอ้โหโอ้โหเอาอีกแล้ว
<chuckles>
<laughs> ฉีก โอ้ แต่ละอย่างครับอะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
อันเนี้ยมันก็เหมือนแบบมีรถมอเตอร์ไซค์2คันเนาะ
ครับ
ผูกเชือกไว้กับขาคน
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ดึงใช่ไหมฮะแล้วมันเห็นว่าไส้เส้ยอะไรทะลักทลายอะไรหมดเลยใช่ไหมฮะแต่ในความเป็นจริงการบาดเจ็บรูปแบบนี้เราน่าจะเรียกเป็นแบบ
ดึง ครับ อื้อฮือ ครับผม
traumatic amputation เหมือนกันแหละ
ครับ
แต่เก้ก็คือเรียกว่า amputation เวลาตัดอะไร amputation เนาะแต่เนี่ยมันคือ traumatic คือได้รับบาดเจ็บ อะไรบางอย่างจนมีการแรงฉีกกระชาก จนกระจุยกระจายหรือว่าบางทีอาจจะเป็น traumatic avulsion การหลุดออกมาของเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้จะให้คำนิยามยังไงนะ
<chuckles>
ฉากนี้นะครับ แต่มันก็เป็นอะไรที่ถ้าในความเป็นจริงเนาะ
ครับผม
มันน่าจะโดนฉีกกระชากนั่นแหละแต่ขาเนี่ยมันน่าจะหลุดออกมา
อืม
เพราะขาที่จริงตรงต้นขาของเราตรงนั้นนะครับ
อ๋อ
มันจะมีเขาเรียกว่ากระดูกต้นขาเราจะไปติดกับอุ้งเชิงกรานใช่ไหมก็จะมีกระดูกเชิงกราน
ครับ
เดี๋ยวจะให้ขึ้นรูปมาอยู่นี้ครับ มันจะมีเขาเรียกว่า head of femur ก็เป็นกระดูกต้นขาไปติดตรงนั้นน่ะถ้าโดนดึงกระชากเนี่ยตัวมันคงไม่ขาดครึ่งขามันน่าจะหลุดออก
อืม ขาหลุดแทน
เหมือนเราต่อเลโก้ต่อหุ่นยนต์นะครับ มันจะมีเบ้าอย่างนั้นน่ะถ้าฉีกมันน่าจะฉีกออกมาแค่นั้น
อืม ครับผม
แต่อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าทำไมฉีกแล้วร่างกายมันถูกฉีกครึ่งมันอาจจะเป็นการ์ตูนอะเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าของจริงเวลาไป อาจจะเป็นเหตุการณ์นะเหตุการณ์ระเบิดอย่างเงี้ยน้องเท็ดดี้
อืม
ที่มีแรงอัดทำให้ตัวเรากระแทกกระเด็น หรือว่าแรงระเบิดมันทำให้มีอวัยวะฉีกขาดออกมา มันน่าจะฉีกขาดออกมาเป็นส่วนเพราะว่าขากับแขนเรามันเป็นระยางครับ มันเป็นจุด อ่อนที่จะทำให้โดนฉุดกระชากและฉีกออกจากร่างกายได้ดังนั้น ถ้ามีแรงอะไรมาดึง มันน่าจะหลุดก่อน ไม่น่ามีไส้ไหลออกมาอย่างนี้
อืม
ไม่รู้จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะ เพราะพี่ก็ไม่เคยเห็นเคสนะครับ แต่ถ้าให้วิเคราะห์ตาม anatomy ของมนุษย์มันน่าจะเป็นการที่ขาทั้งสองข้างหลุดออกจากเบ้าเลย
อืม
มากกว่าแล้วก็เสียเลือดจากการโอ้โหหลอดเลือดถูกฉีกกระชาก ซึ่งหลอดเลือดบริเวณต้นขานี่ก็เยอะครับที่จะไปเลี้ยงนะหลอดเลือดใหญ่ด้วยนะ ที่จริงในทางการแพทย์เราเนี่ยเวลาเราจะเจาะเลือดคนไข้ครับปกติเราก็ไปเจาะเลือดเนาะเฮ้ยคลำเส้นนู่นนี่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราจะเอามาจากเลือดดำนะที่เราเห็นเส้นอะไรแบบนี้เราจะเจาะเลือดดำไปตรวจ
ครับ อา
แต่จะมีหัตถการหนึ่งที่เรียกว่า
ครับ
blood gas คือต้องเจาะเลือดแดง ซึ่งเลือดแดงเนี่ยมันก็จะต้องไปคลำครับคลำหาตรงไหนเต้นตุบๆเราเจาะไปซึ่งมันยากเป็นเส้นเลือดที่ดิ้นได้ แต่ถ้าเจาะแขนไม่เจอเขาจะให้มันเจาะตรงต้นขานี่แหละ
อืม
เส้นเลือดแดงตรงต้นขานี่แหละเพราะว่ามันเส้นใหญ่กว่า
ครับ
คลำปุ๊บตุบตุบตุบเราเจาะได้ง่ายกว่า ส่วนใหญ่จะเจาะในสำหรับคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลหาเส้นแขนไม่เจอ แล้วก็ต้องทำหัตถการดูผลว่าเฮ้ยผลเลือดเป็นยังไงบ้างออกซิเจนในเลือดเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ดังนั้นพี่เลยเข้าใจว่าโอ้โหหลอดเลือดแดงที่ขาเนี่ยมัน ใหญ่ครับแล้วก็มันเลี้ยงบริเวณ
มันเยอะ มันใหญ่
lower limb ขาของเราดังนั้นถ้าถูกฉีกกระชากไปให้เวลาไม่นานครับก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยล่ะ
อืมครับ
เนาะ โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
มา
บิด
มาสคอตโหดครับวันนี้
บิด โอ้โหอะไรเบี้ยวไปหมด
อืม
คืออะไรฮะ
หยิบขึ้นมา
เป็นมาสคอตโอ้โห
ยิงซ้ำ
ยิงไปเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
<chuckles> ครับ
การ์ตูนโอเค
เดี๋ยวนี้เหมือนการ์ตูนเขาไม่ได้เน้นให้เด็กดูไงไม่รู้
มันอาจจะมี category สำหรับผู้ใหญ่ขึ้นอย่างเราไงแบบต้องดูมันจะมีความปวดตับความโหดเหี้ยมอยู่นะครับซึ่งในฉากนี้เราก็จะเห็นว่าอันแรกเลยน้องแมวเนาะหักขาหักบริเวณข้อเท้าดีกว่ามันก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่า
อาครับ โอ้โฮ
ankle fracture นะครับเป็นบริเวณข้อเท้าหัก
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่มันหักมันก็จะมีหลาย type มากๆเลยนะครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีการคาบเกี่ยวกันระหว่างกระดูก tibia fibula แล้วก็ talus นะครับของบริเวณเท้ามันก็จะมี type ในการหักมันอาจจะเป็นชนิดพวกแบบ medial malleolus fracture นะครับ lateral malleolus fracture posterior malleolus fracture อะไรแบบนี้เป็นได้หมดเลยนะซึ่งก็ต้องไปดูมาตรวจกันอีกทีอะไรแบบนี้นะครับแต่นอกจากเหมือนข้อเท้าหักแล้วโดนบิดไปแล้วเหมือนข้อเข่าก็เกิดเหมือน
อืม
knee twist เหมือนกันเนาะถูกฉีกถูกบิดเหมือนกันซึ่งก็มีครับลักษณะเข่าที่ถูกบิดเนี่ยมันก็จะทำลายพวกเขาเรียกว่าเส้นเอ็นเคยได้เห็นไหมนักฟุตบอลเวลาเล่นเขาเข่าหมุนตัว
ครับ อืม อืมครับ
มันจะมีอะไร ACL นะครับ มีตัวของ PCL posterior cruciate ligament อะไรแบบเนี้ยโอ้ยังมีเส้นเอ็นรอบหัวเข่าเยอะมากครับที่มันจะทำให้เกิดการฉีกบิดขาดได้นะครับรวมไปถึงถ้าเขาบิดแบบนี้ก็อาจจะมีกระดูกตรงนั้นอาจจะหักได้เหมือนกันนะ
อืม
patella fracture อะไรก็ว่ากันไปแต่มันอาจจะต้องไปดูในรายละเอียดว่ามันหักมันบิดอย่างนั้นมันเกิดจากอะไรต้องไปเอ็กซเรย์ดูอะไรแบบนี้ด้วยเนาะว่าตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลังจากซีนนั้นน่ะมันก็จะเป็นซีนที่เหมือนมาสคอตจับขึ้นมา
ครับ จับขึ้นมาแล้วก็
ซัดต่อ
ยิงไปที่หลัง
ยิงทะลุจากด้านหลัง
ครับ
ซึ่งตรงนั้นน่ะตรงจุดตำแหน่งที่ยิงน่าจะเป็นช่วง lower back เลยเนาะ
อืมใช่ครับ
เป็นหลังส่วนล่างนะครับแต่ตรงนั้นน่าจะยิงตรงกลางดังนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะไปโดน spine
อืม
ก็คือโดนกระดูกสันหลังเหมือนกันนะ
ครับ
อาจจะทะลุกล้ามเนื้อแล้วก็โดนกระดูกสันหลังทะลุออกช่องท้องอะไรไปนะครับซึ่งถ้าเป็นกระดูกสันหลังช่วงล่างเราก็จะเรียกว่าเป็นส่วน lumbar เนาะด้านในก็จะมี spinal cord นะครับมีเส้นประสาทโอ้ดังนั้นนะครับน้องเท็ดดี้เคยได้ยินข่าวไหมพวกคนที่โดนยิงโดนกระดูกสันหลังช่วงล่างพวกเนี้ยก็
อืม มันเดินไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครั่บ
ใช ก็จะมีผลกับการควบคุมนะครับเส้นประสาทบริเวณ lower limb
อืมครับผม
ช่วงขาอะไรแบบนี้แต่เคสเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะโดนยิงแล้วทะลุไปด้านหน้าก็น่าจะเสียเลือดอีกก็น่าจะโดนหลอดเลือดอะไรแบบนี้อีกเนาะ
โอ้ ครับผม
ดังนั้นโหดมากๆครับฉากเนี้ย
<chuckles> โหดทุกฉากครับ
โหดทุกฉากเลย
<chuckles>
อ่ะพี่ว่าวันนี้ประมาณนี้ดีกว่า
<chuckles> ครับผม
นะครับพี่ว่าที่จริงเหมือนน้องเท็ดดี้ยังเตรียมอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมใส่มาเต็ม max ครับแต่ว่า
ดังนั้นหากคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับหากอยากดูอีกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคลิปรวมการตาย
อื้อฮือ
ของตัวละครในอนิเมะแบบสุดโหด
ใช่
Part 2นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่นต่อเนี่ยแต่ตอนนี้แบบ
<chuckles> ไม่ไหวแล้ว
พี่ขอพักก่อนดีกว่านะ
โอเคโหดเกินไม่ไหวครับ
มันโหดมากโหดมากนะครับซึ่งเราก็อยากจะบอกแบบนี้ครับว่าที่จริงอนิเมะอะไรต่างๆหรือว่าสื่ออะไรทุกชนิดเนาะ
อืม
เขาก็จะมี category แหละนะครับ
ครับผม
จำกัดอายุคนดูว่าเฮ้ยควรจะดูอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอนิเมะพวกนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับก็จะมีกลุ่มที่เขาชอบเสพชอบดูอยู่แหละนะมันก็เปรียบเทียบกับ
อืม ครับผม
category หนังก็เป็นหนังระทึกขวัญ หนัง slasher
ครับ
นะแต่อันนี้เป็นการ์ตูนที่เขาวาดออกมา
ใช่
ดังนั้นก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแค่เราดูเพื่อเป็น entertainment นะพี่ว่าแล้ววันนี้คาดว่าน่าจะได้รับความรู้ทางการแพทย์ไปไม่มากก็น้อยเหมือนกันเนาะ
ครับ โอ้โฮได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยนะครับ
ครับผม
หลอดเลือดแดงตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะ ได้เยอะเลยนะฮะ
<laughs> เยอะ
แต่ก็รู้เฉยๆว่ามันสำคัญ
อ้าวมันสำคัญครับ
ใช่ไหมฮะมันมีออร์แกนสำคัญ structure สำคัญเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่ว่าเดี๋ยวน้องเท็ดดี้ทำกับพี่ไปประมาณ100 EP เนี่ยจะให้มันนั่งตรงนี้ละ
โอ้โฮ
หรือว่าคุณจะนั่งตั้งแต่ EP ที่4เลย
ผมว่าสัก100 EP ก็ดีครับดูทรงน่าจะต้องศึกษาอีกเยอะครับ
<laughs> โอเคครับแต่ก็คาดหวังว่านะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนาะเขาก็จะได้ความรู้รับสาระและก็ความสนุกจากคลิปนี้ไปนะครับ
ครับผม
ถ้าคนดูทางบ้านอยากจะให้พี่กับน้องเท็ดดี้ไป reaction ฉากไหนอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะเดี๋ยวน้องเท็ดดี้ก็จะไปคัดเลือกซีนเขาเรียกว่าซีนเด็ดๆซีนอร่อยเลิศนะฮะเอามาเสิร์ฟคุณผู้ชมนะครับไปพร้อมกันอย่างเงี้ยแหละเนาะ
ครับผม ได้ <chuckles> ครับผม ครับ
ดังนั้นครั้งหน้าเดี๋ยวน้องเท็ดดี้ก็ต้องไปทำการบ้านแล้วล่ะก็เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเตรียมอะไรมาให้เรานะครับสำหรับวันนี้นะครับตังกับน้องเท็ดดี้นะครับก็คิดว่าก็พอปากหอมคอแล้วเนาะน่าจะหลับฝันดีแล้วล่ะดูคลิปนี้นะไม่รู้จะโดนแบนหรือไม่แบนอะไรก็ตามนะครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับสำหรับรายการ
ครับ Movie Doc หนังหมอไม่ใช่
หนังหมา
หนังหมา
นั่นเองนะชอบเหลือเกินนะครับชื่อรายการนะครับวันนี้นะครับตังกับน้องเท็ดดี้นะครับขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืม
<chuckles>
take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย มีคำคมส่งท้ายไหมครับ
พอเอาไว้ EP หน้าดีกว่า
โอเคไว้มีหน้าครับบ๊ายบายครับ
ไปครับ